เราจะไปบอกว่าเชิญกินข้าวก่อนกุฏิเจ้าวาดอยู่ตรงนี้โบสถ์อยู่ตรงนี้ไอ้คนที่มันทุกข์มันจะออกอยู่ในโยม เขาบอกห้องน้ำอยู่ตรงไหน เขาจะถามหาห้องน้ำก่อน เนี่ยเขาเรียกว่าห้องสุขาเนี่ยอาตมาก็ทำ ใกล้จะเสร็จแล้วโยมวันนี้ก็จะไปตรวจงาน โยมคนไหนอยากจะมี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกับพระพากุลนะพระพากุล ท่านได้สร้างห้องน้ำถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็ถวายเภสัชเป็นทาน สังสารวัฏเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักทุกข์เลยไม่เจ็บหัวไม่ปวดท้อง เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีโรคเบียดเบียน กรรมของท่าน เพราะท่านคิดให้พระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์ สร้างถาวรวัตถุให้แก่ท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมได้ใช้ได้อยู่ได้สบาย อาตมาพาญาติโยมสร้างอุโบสถ เพื่อพระสงฆ์ท่านจะได้ทำสังฆกรรมให้ศีลบริสุทธิ์นี้ญาติโยม เพื่อพดุงศีลพดุงธรรมใจก็คิดถึงเวลาสวดมนต์ไหว้พระคนอื่นไม่ทำเราทำบุญน่ะมัน แบ่งกันไม่ได้นะ บุญน่ะแบ่งกันไม่ได้ทำแทนกันไม่ได้ด้วยพ่อแม่ทำบุญลูกได้บุญมีที่ไหนไม่มี ลูกทำบุญพ่อแม่ได้ก็ไม่มี ลูกทำบุญลูกก็ได้บุญพ่อแม่ทำบุญพ่อแม่ก็ได้บุญแล้วคนที่ไม่ได้ทำจะได้บุญเป็นไปไม่ได้เนี่ยไม่ได้ บุญบาปเป็นเรื่องจำเพาะตนคนอื่นจะมาทำแทนกันไม่ได้นะสุทธิอสุทธิปัจจตังความบริสุทธิ์หรือความเศร้าหมองเป็นเรื่องจำเพาะตน นานโยอัญญังวิโสทะเยคนอื่นจะทำให้บริสุทธิ์หรือเศร้าหมองเป็นไปไม่ได้ คนอื่นจะทำให้บริสุทธิ์หรือเศร้าหมองเป็นไปไม่ได้เนี่ยเรื่องจิตใจนะเรื่องจิตใจเป็นส่วนสำคัญ อย่าลืมนะญาติโยมนะ เราอยู่ในโลกใบนี้ไม่นานหรอกอาตมาในปีนี้68ปีนะญาติโยม ใกล้แล้ว68ถ้ายังไม่ตายก็ปีหน้าก็69จะ70แล้ว ถ้าเป็นพระอาทิตย์เนี่ยญาติโยม 5 โมงเย็นแล้ว มันใกล้จะตกดินแล้ว ภพภูมิปีนี้เกิดอยู่ที่ประเทศไทยบวชเป็นพระ ถามว่ามหาบุญช่วยตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนอาตมาก็ตอบโยมไม่ได้โยม บวชพระบวชเณร ทำบุญไหว้พระสวดมนต์สร้างกุศลสร้างวัดสร้างวาสร้างทางจงกรม โยมเคยเห็นไหมทางจงกรมที่อาตมาพาญาติโยมสร้างพระเดินจงกรม200 300ญาติโยมมาปฏิบัติธรรม500 600เดินจงกรมสวยงาม โอ้ปลื้มใจอาตมาญาติโยมปลื้มใจ นี่อาตมาว่าจะปูลานธรรมเสริมอีก เพราะลานธรรมที่ปฏิบัติธรรม ปีที่มาเนี่ยญาติโยมมาปฏิบัติธรรมหลายร้อยชีวิต เดินจงกรมอยู่ในลานธรรมได้บุญมากโยม พระเณรเดินจงกรมมันตัดภพตัดชาตินะกุศลอันเนี้ยถ้าเป็นพืชนะญาติโยม เราสนับสนุนส่งเสริมให้คนมาปฏิบัติธรรมนิมนต์ครูบาอาจารย์มาเทศมาสอน อันนี้เป็นกุศลจริยาที่จะนำพาไปสู่ความดับทุกข์นะ เราจะไปทำบุญวัดไหนไม่ใช่วิ่งเต้นไปวัดโน้นอยู่บนภูเขามีหลวงตาองค์เดียวมันก็ เฝ้าวัด บางทีพระสงฆ์มาปฏิบัติเป็นคนที่มาเป็นคนใจบุญญาติโยมนะอาตมาจึงทุ่มเท งานนี้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้สติให้ปัญญาเนี่ยเป็นยอดฐานนะญาติโยม ญาติโยมบางคน ไม่เคยทำบุญทำทานฟังธรรมะเข้าใจเรื่องบุญและบาปเพราะอาศัยการฟังธรรมใช่ไหม ญาติโยมก็บูชาธรรมชีวิตไปเดี๋ยวไม่นานก็ตายญาติโยม แต่ว่าเราตายไปด้วยอำนาจบุญ ให้สติปัญญาแก่ท่านสติปัญญานะมันจะสะท้อนย้อนกลับมาถึงเรา เวลาเราใกล้จะดับจิตเสียงธรรมะดังแว่ว แว่วโอ้เสียงเนี้ยเคยให้ธรรมะเป็นทาน อาตมาก็บรรยายแล้วเอาลงทาง YouTube เอาลงทางเว็บ ไปบางวัดครูบาอาจารย์ท่านก็เอานำเทปธรรมะเนี่ยเอาไปเปิด ในงานต่างๆโอ้ยฟังและญาติโยมเข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาปนี่แหละญาติโยม ให้สติให้ปัญญาท่านบอกว่าชนะการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมันเป็นสัจธรรมแห่งความจริง นะเป็นสัจธรรมแห่งความจริง รู้ความจริงรู้อะไรรู้บุญรู้บาปในกุศลจริยาเบื้องต้น แต่กุศลชั้นสูง รู้จัก ละรู้จักวาง ละอะไรละความเห็นผิดจากกายละความเห็นจากจิตใจ สมัยเก่าเราเข้าใจผิดคิดว่ากายเป็นเรา เข้าใจผิดคิดว่าจิตเป็นเรา แต่พอฟังธรรมะแล้วกายเขาเรียกว่ารูปนะร่างกายของเราเรียกว่ารูป จิตใจเขาเรียกว่านาม ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันก็ไปถอนตัวอัตตา เมื่อถอนตัวอัตตามันก็เกิดสุญญตาแปลว่าว่างเปล่า ว่างเปล่าจากคำว่าตัวเราของเรา สมัยเก่าเราเข้าใจผิดคิดว่ากายเป็นเรา แต่พอได้ฟังธรรมะแล้วว่ากายท่านเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านาม ถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามจิตของเรามันก็บริสุทธิ์เนี่ย หลวงพ่อท่านแต่งคำก่อนไว้ดีว่าปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ สติตั้งคุมไว้ไม่ผิดนา ถ้าเราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็ต้องตั้งสติไว้นะตั้งสติไว้ ไอ้ตัวสติเนี่ยมันเป็นกุศลธรรม ถ้าสติเกิดขึ้นมามันจะมีความไม่หลงลืมเป็นกิจ เห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเนี่ย เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะอย่าไปบอกว่าโอ้ ฟังเรื่องรูปเรื่องนามเนี่ยอย่าลืมมันถอนทุกข์นะฮะถอนตัวอุปาทาน ปุถุชนมีกายมีจิต พระอริยเจ้าท่านก็มีกายมีจิตอย่างพระอรหันต์ทั้งหลายพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธเจ้า หลังจากพระองค์พ้นจากกิเลสแล้ว พระองค์ก็มีกายมีจิตเหมือนกันกับเรานะโยมเมื่อมีกายมีจิตมันก็ปวดหัวปวดท้องท้องผูกมีไหมเป็นพระอริยมี ถ่ายไม่ออกมีไหมมี <laughs> อ้าวเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นเหมือนกันญาติโยม พระพุทธเจ้าท้องผูกสั่งให้พระอานนท์ไปบอกหมอชีวกกุมารภัจให้เอายาถ่ายมาให้ทานหน่อย หมอชีวกกุมารภัจก็เอาก้านบัว อบด้วยยา แล้วก็จุดไฟให้สูดดมควันถ้าสูบ 2-3 ครั้งจะถ่ายมาก แต่ให้สูบครั้งเดียวสูดควัน แล้ว มันจะระบายโอ้โหนี่เป็นหมอชีวกโกมารภัจนี่ญาติโยมเป็นหมอเทวดา ถ้าสูด 2-3 ครั้งเนี่ยมันจะถ่ายหนักแล้วจะสุขภาพเนี่ยมันก็จะเหนื่อย เพราะมันถ่ายหมด แต่ถ้าสูดครั้งเดียวเนี่ยมันจะถ่ายพอดี ตอนเช้าก็ถวายบางถ่ายบางคนหนักถ่ายหนักแล้วก็จะจบครั้งเดียว นั่นเห็นไหม แล้วเป็นพระอริยเจ้าท่านมีขันธ์ มีรูปมีนามมันก็เป็นทุกข์ แต่มันต่างกับปุถุชนไม่ต่าง พระอริยเจ้าท่านมีทุกข์กับขันธ์อย่างเดียว แต่ใจของท่านไม่ทุกข์ตาม แต่ปุถุชนเมื่อขันธ์เป็นทุกข์ มันไม่ได้ทุกข์แต่รูปแต่นามใจเราทุกข์ด้วยเพราะว่าหัวของเราก้นของเราตัวของเราใช่ไหม นี่แหละญาติโยม จึงบอกว่า ถ้าเราปฏิบัติธรรม เราก็ต้องเข้าใจนะเข้าใจ กายเป็นรูปจิตเป็นนาม ถ้าเราเข้าใจกายเป็นรูปจิตเป็นนามแล้วมันถอนตัวอัตตานะ เนี่ยถอนออกจากรู้ธรรมะแล้วมัน ทำลายความสงสัยคลายความเห็นผิด คนจะ ระลึกนึกถึงกรรมฐานเข้าใจความจริงคนนั้นต้องรู้จักชื่อมันนะชื่อมัน เนี่ย กายเป็นรูปจิตเป็นนามนะฟังก่อน เพราะว่ากายเป็นรูปจิตเป็นนามนะจิตใจคือความคิดความนึกนะมันเป็นนาม ร่างกายเนี่ยขาหัวก้นเอวหลังตัวเนี่ยนี่เขาเรียกว่ากายกายเป็นรูป รูปเนี่ยบังคับบัญชาไม่ได้คนเราเนี่ยอาศัยกัน จิตมันผูกพันอยู่กับกายกับจิต มันจึงยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ถ้าเรามองเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามใจผูกพันอยู่กับกายกับจิตอยู่กับรูปกับนาม รูปนามเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงแล้วอ้าวเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยวันนี้ก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยเอาวันพรุ่งนี้ก็ปวดวันพรุ่งนี้มันก็เมื่อยวันพรุ่งนี้มันก็ปวดวันปะลืน มันก็ปวดมันก็เมื่อยทำไมจึงเป็นงั้นเพราะถ้ามีกายมีจิตอยู่ตราบใดมันก็เป็นทุกข์อยู่ตราบนั้นเห็นแต่ทุกข์นั่งก็เป็นทุกข์ ยืนก็เป็นทุกข์เดินมันก็เป็นทุกข์นอนมันก็เป็นทุกข์ ที่เป็นทุกข์อะไรเพราะ เวทนามันเปลี่ยนแปลง นั่งใหม่ๆสบายไหมสบาย พอนั่งท่าเดิมนะเมื่อกี้ ไม่ถึงชั่วโมงโยมเป็นทุกข์อีกแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนได้พลิกตอนแรกเรานึกว่าสำคัญว่าสุขใช่ไหม แต่พอนั่งไปสักพักเป็นทุกข์อีกแล้ว สุขนั่นแหละแปรปรวนไป สุขนั่นแหละแปรปรวนไปกลายเป็นทุกข์ทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าวิปริณามทุกข์แปลว่าแปรปรวน สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์เพราะมันแปรปรวนไปเขาเรียกวิปริณามะแปลว่าแปรปรวนโอ้ สิ่งใดไม่เที่ยงเพราะมันไม่เที่ยงมันจึงแปรปรวนมันจึงเป็นทุกข์ และบังคับบัญชาไม่ได้นะปรามได้ไหมอย่าปวดนะขานะฟังไหมโยม ไม่ฟังหลวงพ่อหลวงตา สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสกของขลังว่าอันนี้ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า ถามว่ามีขาไหมพอเปลี่ยนพลิกทางโอ้ยว่างั้น เอาถ้าแน่จริงเสกทีถ้าแน่จริงหลวงพ่อหลวงตา แน่จริงเอาขอประทานอภัยนะ อันเป็นเรื่องจริงนะหลวงพ่อหลวงตานะ ถ้าแน่จริงนะบอกที่อย่าเจ็บนะขาอย่าปวดเสกคาถาให้ขาตัวเองอย่าเจ็บอย่าปวดบังคับบัญชาไม่ได้ ปุถุชนเป็นเช่นใดพระอริยเจ้าก็เป็นเช่นนั้นในเรื่องของขันธ์นะเรื่องของรูปของนาม แต่มันมีจุดต่างโยม มีจุดต่าง เวลาปุถุชนเป็นทุกข์นะมันไม่ได้ทุกข์แต่กายใจเราทุกข์ด้วย พระอริยเจ้าเวลาขันธ์เป็นทุกข์ เป็นทุกข์แต่เรื่องขันธ์แต่เรื่องเวทนาท่านไม่ทุกข์ไปกับมัน ท่านใจท่านไม่มีอุปาทานนั่นเอง อุปาทานเข้าไปเกาะไปยึดอ้าวเอาเปรียบเทียบให้ญาติโยมฟังนะโยม คนประเทศไทยถ้าเป็นญาติพี่น้องตายเป็นทุกข์ใช่ไหมเพราะเป็นญาติของเรา ถ้าเป็นคนต่างประเทศที่เราไม่รู้จักตายโยมทุกข์ไหมไม่ทุกข์ทำไมจึงไม่ทุกข์เขาไม่ใช่คนหรือยังไง เพราะอุปาทานการเข้าไปยึดไปถือไม่มีจึงไม่ทุกข์ไปกับมันเนี่ยเป็นอย่างนี้โยม พระอริยเจ้าท่านมองเห็นขันธ์เป็นทุกข์เห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์ เมื่อเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์ใจจึงไม่ทุกข์ไปกับขันธ์ นี่เรามาฝึกการละการวางนะ ฝึกการละการวางการปฏิบัติธรรมก็ดูที่จิตใจนี่แหละ พอเวลาดูจิตใจไม่ใช่จะไปบังคับบัญชามันนะให้ศึกษาสังเกตตามดู เวลาพอใจก็บริกรรมผูกจิตว่าพอใจหนอให้รู้ว่ามันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ความพอใจเกิดขึ้นในขณะจิตใดมันก็เป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้พอใจหนอ เวลาจิตไม่พอใจก็ให้ดูที่จิตว่าไม่พอใจหนอบางทีมันอยากกาแฟ อยากกินกาแฟในเวลาร้อนๆอย่างนี้ เขาเอากาแฟเย็นมาให้ เราไม่ชอบแน่เราโยมเราไม่ชอบ ให้สติดูจิตอ๋อจิตมันไม่ชอบ ถามว่ากาแฟเย็นกับกาแฟร้อนต่างกันตรงไหน ไม่ต่างเลย เอามันไม่ต่างไงเอาลองเข้าท้องลงไปสิโยม เวลากินเข้าท้องไปทั้งเย็นทั้งร้อนเข้าไปที่ไหนไปที่ท้อง ต่างกันไม่ต่าง แต่มันต่างอยู่ที่ชิวหาที่เรา อยากจะกินตามที่เราประสงค์ แล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราประสงค์เราจึงเป็นทุกข์นานมันอยู่ตรงนี้ต่างหาก นี่เรื่องของการปฏิบัติธรรมนะเรื่องของการปฏิบัติธรรมเราจึงต้องมาศึกษาพัฒนาทางด้านจิตใจของเรา เวลาพอใจก็กำหนดว่าพอใจหนอ ว่าเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง เห็นธรรมะก็คือเห็นสภาพนามธรรมที่มันเกิดขึ้นและเป็นไปนั่นแหละ แต่ว่าความพอใจมันต้องมีอารมณ์ใช่ไหมพอใจในไอศครีม หรือพอใจในรสอาหารถ้าเราไปนึกถึงอาหารไปพอใจในเครื่องดื่มเครื่องทานเราก็ชื่อว่าทิ้งจิต ถ้าเอาสติมาดูจิตจิตมันก็ทิ้ง อาหารเครื่องดื่มต่างๆเราต้องดูที่จิตว่าพอใจหนอรู้หนอ โอ้มันเป็นนามธรรมใจเย็นใจมีความสุข เวลาไม่พอใจเกิดขึ้นให้มีสติตามดูรู้ทันว่าไม่พอใจ เขาอยากได้ร้อนเขาเอาเย็นมาให้บางคนอยากได้เย็นแต่เขาเอาร้อนมาให้ไม่ถูกใจไม่พอใจหนอ ถ้าเรามากำหนดดูจิตจิตมันก็ทิ้งปารภอารมณ์ที่ไปเข้าไปเกาะไปยึด ไม่พอใจหนอ เวลาได้สิ่งที่ประสงค์ตามต้องการก็ถูกใจหนอโอ้การเห็นธรรมะก็รู้ธรรมชาติ ว่ามันเป็นอย่างนี้ ไอ้มาดูความหลงโยมความหลงคือโมหะนี่โยมฟังง่ายๆนะเวลาพอใจเนี่ยเป็นโลภะนะโยมนะ ครูบาอาจารย์ด้วย ถ้าเรียนอภิธรรมไม่ต้องอธิบายมากเพราะอันนี้มันเรียนชื่อสภาวะอยู่แล้ว เวลาไม่พอใจเขาเรียกโทสะ พอใจเป็นโลภะ ไม่พอใจเป็นโทสะ ถ้าคนเรียนบาลีสราคังจิตตังจิตมีความพอใจก็ให้รู้ด้วยสะโทสะจิตตังจิตไม่พอใจก็ให้รู้ด้วยว่ามันเป็นโทสะเป็นนามธรรม แต่เวลาพอใจมันไปเอาความพอใจมาเป็นเราพอใจนี่โมหะโยม คุมยึดคุม พอเราพอใจรู้หนอ อ๋อเนี่ยเป็นนามธรรมสโมหะจิตตัง จิตมีความหลงก็ให้รู้ด้วยว่ามันไปเอาความพอใจมาเป็นเรา มันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง เวลาไม่พอใจเป็นโทสะแต่ถ้าเราไม่พอใจเนี่ยเป็นโมหะโมหะหลงแล้ว ฟุ้งนั่งปฏิบัติกำหนดไม่ได้ นี่เนี่ยอุปสรรคของผู้ปฏิบัตินั่นคือธรรมะกำลังเกิดแต่เราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจไม่เข้าใจระลึก เหมือนตำรวจจะไปจับโจรถ้าตำรวจไม่รู้จักหน้าตาท่าทางของโจรก็จับโจรไม่ถูก คนที่ศึกษาฟังธรรมะแล้วไปปฏิบัติเหมือนตำรวจมันรู้หน้าที่ของโจรมีหนวดมีเคราพอไปเจอปั๊บมันรู้หมอนี่เป็นนั่นพอรู้ปั๊บมันเกิดขึ้นรู้เลย ทหารของพระพุทธเจ้าก็คือลบกับกิเลส โมหะความหลงเกิดขึ้นไปเห็นความฟุ้งมันเป็นนามธรรม ไม่ใช่เรา พอฟุ้งทีไรเป็นเราฟุ้งนี่สิเป็นโมหะแล้วฟุ้งเป็นอุทธัจจะกุกุจจะ เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แต่พอมีสติไปรู้ทันอ๋อความฟุ้งเป็นนามธรรมแต่เราไปพอใจว่าเราฟุ้งนี่สิมันทุกข์ตรงนี้อยู่ เวลาง่วงเกิดขึ้นมันเป็นถีนมิทะเบลอ มันง่วงเพราะอาหารมากหรือง่วงเพราะไม่ได้พักผ่อน ง่วงมีสองประเภท แต่พอความง่วงเกิดขึ้นก็รู้ทันว่ามันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย แต่เวลาง่วงเกิดขึ้นเป็นเราง่วงนี่โมหะอีกแล้วนี่นะโยมเรื่องโมหะเป็นสภาพธรรมที่ละเอียดนะ ให้เราเข้าใจสภาพความจริง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมมาดูจิตมาดูโอ เพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงความฟุ้งความง่วงเหงาหาวนอนความสงสัยว่าเราปฏิบัติถูกหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งให้เรารู้สภาวะมัน ถ้าเรารู้สภาวะมันแล้วเราก็จะได้คลายความสงสัย นั่งก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์คิดก็ดูโอ้ยคิดเรื่องไปคิดโอ้จิตมันก็ไม่เที่ยง มาดูกายดูจิต คนที่หลงตัวเองเหมือนกับเราที่ไปจับอยู่กับ รูปกับนามนี่ญาติโยม หาปูหาปลายินดีได้ปลาตัวใหญ่ดีใจ ไปสักสุ่มหาปลาเปรียบเทียบนะคนเบื่อหน่ายโยม เอาสุ่มไปตักเข้ามาปุ๊บโอ้โหมันดิ้นใหญ่เลยโอ้โหดีใจมือล้วงเข้าไปจับ ปลาเต็มมือโอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่ด้วย พอยกขึ้นมามีหัวสามแฉกว่าเป็นงูเท่านั้นเองโยม ไอ้ คนหาปลานี่โยมพอยกขึ้นมาเห็นหัวสามแฉกมันไม่ใช่ปลาช่อนซะแล้วไม่ใช่ปลาสะโดซะแล้ว มันเป็นงูเห่าอะโยม แล้วถามว่าไอ้ชาวประมงเนี่ยคนที่หาปลายินดีไหมยินดีได้จับคองูเห่าได้ ตอนนี้เห็นภัยว่ามันมีพิษอะโยม ตอนนี้ไม่ปรารถนาแล้ว ไม่ปรารถนาจะทำไงยกงูเห่าขึ้น เวียนเวียนไม่ให้มันเกาะตายนะเวียนเวียนได้สามเราก็ปล่อยมันไปวุดตกไปข้างหน้า คนที่ปฏิบัติธรรมเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์นิยม เหมือนเอาซากงูมาคล้องไว้ที่คอ มันน่าเกลียด ขยะแขยง เห็นโทษเห็นภัย คือรูปนามขันธ์ห้าเหมือนงูเห่างูพิษ มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยพิษของมันที่จะต้องถ้าเรายังมีขันธ์ห้าอยู่ตราบใดยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอยู่ตราบใดงูเห่าซากงูเห่ามันแขวนอยู่ที่คอของเรา ทิ้งไม่ได้ เมื่อมันทิ้งไม่ได้ทำไงใจเราจึงเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกนะ ปฏิบัติฝึกหัดอบรมหล่อหลอมทางด้านจิตใจ ทำให้จิตใจของเรานั้นอยู่กับธรรมะใจมันก็ยกระดับจิตสูงขึ้นและใจจะไม่ผูกพันอยู่กับบ้านกับเรือนกับกุฏิกับวัดกับวาใจมันสูงส่ง นี่ปฏิบัติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใสบางคนไปผูกอาฆาตมาตร้ายกับคนนั้นกับคนนี้ใจก็เป็นทุกข์ดิ ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจเนี่ยแล้วสติอยู่กับรูปอยู่กับนามใจเลยปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ สติตั้งคุมไว้ไม่ผิดหนาเราก็ได้เดินทางถูกอย่าลืมนะญาติโยมนะชีวิตไม่นานหรอก ลูกหลานเวลาคิดถึงพ่อถึงแม่อย่าลืมนะใกล้เข้าพรรษาออกพรรษาใกล้เข้าพรรษาก็ซื้อผ้าขนหนูผ้าอาบน้ำฝนไปให้คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยาย ซื้อเทียนด้วยเทียนห่อแล้วก็ธูปมัดใหญ่ๆเอาไปถวายพระซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่อยู่เฝ้าบ้าน เวลาลูกหลานมาเยี่ยมได้ผ้าขนหนูได้ธูปได้เทียนเวลาไปวัดเทศกาลเข้าพรรษาจะได้นำธูปนำเทียนไปถวายพระ พระจะได้นำธูปนำเทียนไปจุดบูชาพระรัตนตรัยในเทศกาลเข้าพรรษานะ เขาเรียกว่าจุดบูชาพระรัตนตรัยในไตรมาส ตอนเช้าพระสงฆ์องค์เจ้าก็บูชาพระจุดธูปเทียนบูชาพระโยมผู้ถวายก็ได้บุญ พอถึงตอนเย็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็จุดธูปเทียนบูชาพระ โยมผู้ถวายธูปเทียนก็ได้บุญถ้าพระสงฆ์จุดบูชาตลอดไตรมาสโยมก็ได้บุญตลอดไตรมาสเขาเรียกเทียนพรรษาไงโยม เทียนพรรษาคือจุดให้บูชาในเทศกาลเข้าพรรษา และถวายผ้าอาบน้ำฝนให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้อาศัย ผ้าอาบน้ำฝนผัดเปลี่ยน อันนี้มันเป็นปัจจัยทาน พ่อแม่ได้ ปัจจัยทานจากลูกธูปเทียน เอามาให้ก็ไม่ถวายพระพระก็ได้ใช้ปัจจัยโยมก็ได้บุญ นอกจากนั้นมีโอกาสปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนะโยมอยู่บ้านเนี่ยขวาซ้ายขวาซ้ายเวลาเดินเดินธรรมดายังเดินธรรมดาชมนกชมไม้ไปแต่สายตาแล้วก็ มือไพล่หลังเดินไปขวา ซ้ายขวานั่นถ้ารูปเที่ยงเดินไม่ได้ เที่ยงก็นิ่งอยู่กับที่ที่เราขวาไปมันก้าวไปครั้งหนึ่งหมดไปครั้งหนึ่งซ้ายก้าวไปหมดไปครั้งหนึ่ง ตัววิปัสสนาคือปัญญาไปเห็นกายเดินแต่ละขณะ แต่ละขณะขวาก้าวไปครั้งหนึ่งก็หมดไปครั้งหนึ่งซ้ายก้าวไปครั้งหนึ่งก็หมดไปครั้งหนึ่งคือมันไม่เที่ยงนะ ขาขวาก้าวไปก็หมดไปครั้งหนึ่งขาซ้ายก้าวไปก็หมดไปครั้งหนึ่งรูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงปัญญาไปตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริง นี่จะรู้สิ่งที่ประเสริฐนี้เป็นทางออกจากวัฏทุกข์ เดินน่ะเป็นรูปจิตรู้กายเดินนั้นเป็นนามไม่มีเรามันถอนตัวอัตตามันก็เกิดสุญญตา หรือจะเดินระยะสอง ระยะสองก็คือเดินก้าวหนึ่งมันก็มีสองขณะ ยกกับเหยียบใช่ไหมยกเหยียบมีสองอย่างนะโยมเดิน ก้าวหนึ่งมีสองขณะยกเหยียบคนอายุมากๆเอาระยะสองได้อย่างยกเหยียบ ยกเหยียบ เดินแต่ยกขณะหนึ่งก็หมดไปขณะหนึ่ง เหยียบขณะหนึ่งก็ดับไปขณะหมดไปขณะหนึ่ง กายเดินเป็นรูปจิตรู้กายเดินนั้นเป็นนามมันถอนตัวอัตตา เมื่อถอนตัวอัตตามันก็เกิดสุญญตาแปลว่าว่างเปล่าจากคำว่าตัวเราของเรา วิปัสสนามันถอนอัตตานะเข้าไปยึดไปถือ ถ้าเราไปยึดไปถือมากมันก็ทุกข์มาก อาตมาพูดเป็นคติพจน์คำกลอนอยู่เสมอว่าสุขทุกข์ อยู่ที่ตัวอุปาทาน สุขสำราญอยู่ที่การปล่อยวาง ถ้าเราไม่ละมันก็ไม่วางถ้าเราไม่วางมันก็ไม่ว่าง อย่าลืมนะชีวิตนะมันไม่นานหรอกญาติโยม เราก็จะต้องอำลาพาจาก จะเป็นคนรวยคนจนคนสวยคนขี้เหร่เหมือนกันหมดเลยเนี่ยขันธ์มีรูปมีนาม ร่างกายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามนะ ถ้ามีกายมีจิตอยู่ตราบใดมันก็เป็นทุกข์อยู่ตราบนั้น แล้วเราทำยังไง ถ้าเราปฏิบัติธรรมคือเรามาพัฒนาจิตใจมาเจริญสติอบรมปัญญาให้มันไวต่อการรับรู้ นะให้มันไวต่อการรับรู้ เวลาโยมใกล้จะดับจิตโยมไม่ต้องไปนึกถึงมหาบุญช่วยไม่นึกถึงคนนั้นคนนี้มาดูกายดูจิตโยมเอาใจไว้กับตัวเอง ไม่ต้องไปห่วงลูกห่วงหลานคือวางใจ นี่วางใจนี่สำคัญนะ ถ้าเราเอาใจไปไว้กับลูกกับหลานเวลาลูกหลานรู้ว่าพ่อแม่จะตายมาร้องห่มร้องไห้ใจเป็นทุกข์อีก พ่อแม่เป็นทุกข์ตกนรกอีกเพราะลูกส่งไปนรกเพราะลูกมาร้องไห้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนอนดูกายนอนดูจิตมันจะดับเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องของมันเมื่อแมลงภู่บินมาหน้ากุฏิอาตมาตกลงมาตายต่อหน้าโอ้ย มันเป็นพี่เป็นน้องเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นกกระจอก ร้องแจ๊ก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 ลีกกันมาตกลงมาตาย ยังไม่พอนกกระจอกแมลงภู่ตายกลัวจะน้อยหน้าโยมอยู่ข้างวัดขี่มอเตอร์ไซค์แปดแปดแปดโยมมาอะไรมาเอาลงทำไมแม่ตายอ้าว ไม่ได้ตายแต่สัตว์นี่โอ้คนตายด้วยเนี่ยมานึกถึงข้อนี้ก็เลย ทำให้เข้าใจสัจธรรมแห่งความจริงนะ วันนี้ก็เลยปรารภเรื่องจิตใจให้ญาติโยมได้สดับรับฟังกัน เพื่อประดับสติปัญญานะ เลือกทางที่ถูกหมดเวลาพอดีญาติโยมนะ เอาไว้ติดตามในตอนต่อไป เอาล่ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์หมดเวลาแล้วอาตมาภาพผู้บรรยายก็ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่า ธรรมะคลายทุกข์ลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหันษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร
รายการนี้เป็นรายการทั่ว